ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ แบบนี้ครับ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ ถ้าอยากเป็นช่างกุญแจกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ
สวัสดีครับ ผมมองว่าคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ จะได้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็วิธีการใช้เครื่องมือที่ดีนะครับ ยุคนี้จะต้องใช้ของที่แปลกและดีนะครับ ธรรมดาโลกไม่จำนะครับจำไว้นะฮะเราจะต้องใช้ของที่ดีที่สุดนะฮะ ภายใต้เงื่อนไขของการทำให้ทุกอย่างมัน smooth ที่สุดนะครับ
อันนี้นะครับเป็น กุญแจ ของ Yamaha นะฮะ แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นระบบสไลด์นะมีทั้งหมด7รหัส แต่เนื่องจากประเทศไทยไม่มีของ Yamaha โดยตรงนะครับ แล้วก็เราก็เลยต้องใช้ของยี่ห้อ Mahindra ที่ประเทศอินเดียเนี่ย จับมือกัน Yamaha กับ Mahindra เนี่ยจับมือกันนะฮะก็เลยทำเป็น ยี่ห้อ Mahindra ขึ้นมานะฮะ สังเกตดีๆนะที่1ไม่มีนะครับดูนะที่1รู้นะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ที่3ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ที่5เห็นไหมมีเห็นไหม และนี่นะเขี้ยวที่2ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉะนั้นรหัสที่1รหัสที่2รหัสที่3ไม่มีนะครับวันนี้ที่ผมมาสอนเพราะอะไรเพราะว่าคือจริงๆก็ไม่มีอะไรมากแค่ต้องการแบบ คือเราจะต้องมีการปรับตัวนะครับ ผมเขี่ยวันก่อนผมมีตัวนี้มีเข้ามา มีคน เอาเข้ามาให้ทำแล้วเราก็ทำ เราก็เขี่ยเปิดแล้วเราก็ทำดอก แต่นั้นคือลูกค้ากลับแล้วไง อันนี้เราเขี่ยของจริงแล้วเขี่ยมาตั้งแต่ต้นเลยฮะ อันนี้เราก็กดรหัสที่5รหัสที่3นะ7 9แล้วกดรหัสที่4 6 8 10คือถ้าเกิดเราเขี่ยโดยสายเขี่ยด้วยเครื่องมือ Titan Signature เนี่ยก็จะเปิดออก แต่คนมองไม่เห็นรูกุญแจก็เลยต้องใช้เครื่องมือที่มันให้เห็นนะครับและอย่างทำคลิปนี้ผมต้องการให้คนเนี่ยใช้เครื่องออโต้ ประมาณกลางเดือนหน้าเนี่ยเครื่องออโต้จะสามารถผ่อนได้นะครับผ่อนกับสถาบันการเงินนะได้กลางปีหน้านะครับ อาจจะเร็วกว่านั้นเดี๋ยวรอไอ้ช่วงโควิดก่อนนะครับ คืออยากให้ช่างกุญแจทุกคนเลิกใช้เครื่อง manual มาใช้เครื่อง automatic ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอยากจะพัฒนา ผมไปต่างประเทศมาเยอะมากแล้วก็เจอช่างกุญแจต่างประเทศเนี่ย แขวะมานะว่าช่างกุญแจประเทศไทยแม่งจนนี่มัน ใช้ของเครื่องธรรมดาอะไรประมาณนี้ เราก็เลยอยากรู้สึกว่าอยากจะให้ช่างกุญแจประเทศไทยใช้ของดีๆกัน เดี๋ยวของเราก็จะมีนะครับเป็นของเราเอง คือเราก็มีของไทยบ้างของต่างประเทศบ้างของมันไปนะครับ แต่ว่าไม่ชอบก็ไม่ชอบเกลียดก็เกลียดแต่ว่า ทำไม่ได้คือถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้เป็น คนก็จะใช้เครื่องออโต้เป็น ถูกไหม ผมต้องการให้คนใช้เครื่องออโต้กันเยอะๆจะได้ รู้ว่ามันสะดวกสบาย ช่างกุญแจ ทำง่ายฮะ โอเคเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะไปถึงช่วงที่การตัดรหัสกุญแจมันนะ รหัสที่2นะครับเดี๋ยวผม จะเขียนยังไงดี รหัสที่2อันนี้แล้วกันเนาะ รหัสที่2เอ้ยไม่ใช่รหัสที่ที่อะไรที่5แล้วกันรหัสที่5 4ก็ได้4รหัสที่4เบอร์ รหัสที่4เบอร์1รหัสที่4นะครับ เราจะเขียนรหัสที่4นะ ลายมือไม่สวยเนาะ4 5 6 7 8 9 10อันนี้คือลายมือผมนะ ให้ดูต่อ รหัสที่4พอดีมีลูกศิษย์ ที่ออสเตรเลียเขาสงสัยว่าทำไมถึงได้ช่วงนี้สอนใช้ตัวนี้บ่อยจังว่าอ๋อก็ วันนี้เราสอนคุณไปแล้ววันนี้คุณดีคุณก็ไปเจอเครื่องมือพวกนี้ไง คุณจะได้รู้ว่าเขาใช้ยังไงเรียกว่าอะไรนะรหัสที่4เบอร์1นะครับ รหัสที่6เบอร์ เนี่ย เบอร์3อ่ะ8 2 1 3 2รหัสที่10เบอร์อะไรเนี่ย1324เดี๋ยวก่อนนะครับ 1 3 2 4ไม่รู้ใช่ป่ะนะ เดี๋ยว ไปเช็คทีหนึ่ง1324ต่อมานะ เดี๋ยวผมคงไม่ตัดคลิปนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ขี้เกียจตัด รหัสที่3ไม่มีนะครับไปรหัสที่5เลยนะครับรหัสที่5เบอร์อะไร รหัสที่5เบอร์2นะฮะ รหัสที่5เบอร์2รหัสที่7เบอร์อะไรเอ่ย รหัสที่7เบอร์ 4 2 4รหัสที่8เบอร์4 2เอ้ยไม่ใช่เว้ย2 4 2 4 3 2 4 3 2 4 3บางคนอาจจะ ใช้ตัวไกด์ก็แล้วแต่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยอะไรไกด์นี่มัน เป็นเรื่องที่แบบ สิ้นเปลืองมากเลยบอกตรง คุณจะมีไกด์อีกสัก100ไกด์พันไกด์ในเครื่องออโต้เนี่ยทำได้ถึงเป็นหมื่นแบบ เป็นแสนแบบซื้อตายเลยนะครับ1 2 3 4 2 3 4ผมจะลองไปทำดูนะเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะลง โอเคเรามาเริ่มใช้กันเลยนะฮะ เราจะเข้าไปที่Mahindra ไหนวะ Mahindra เห็นไหมเอ่ย เช็ค เราจะไปที่ Mahindra จริงๆเราจะไปที่ KGC ก็ได้ ไม่ค่อยมั่นใจนะ น่าจะ Mahindra มากกว่า เสิร์ช Mahindra มา Mahindra เสร็จแล้ว Select ออก กดเข้าไป นี่นะครับเราจะ สร้าง เราจะทำดอกหายนะเดี๋ยวอันนี้นะ ใส่เข้าไป เมื่อกี้เราเบอร์อะไรมั่งเลยก่อน มีเบอร์อะไรมั่ง1 2 3 4 1 2 3 4 2 3 4โอเค เห็นไหมเอ่ย นี่กด เครื่องนี้เสียดายอย่างเดียวคือมันต้องปิดฝาไงพอปิดฝาปุ๊บมันจะไม่เห็นความสวยงามของการใช้เครื่องเลยนะครับเราจะล็อกตรงนี้นะ ล็อกเข้าไปนะครับ กดปั๊บเข้าให้ แล้วก็กดคัด แล้วก็ตัด
ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบ และถ้ามีปัญหาอะไรสามารถปรึกษานะครับ และสามารถที่จะ ฝากคำถามไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ผมคมเดชอุดมยิ่งมงคล
โอเค โอ้ย อยาก